สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ภูมิใจนำเสนอการสรุป รายงานการวิจัยของ คณาจารย์ประจำวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดย รายงานการวิจัยฉบับนี้เป็นการศึกษา การทำวิจัยของ อาจารย์สุขสันต์กันตบุตรและอาจารย์ปรารถนาบุญกิติเกษมครับ ไตเติลของเรื่องนี้ก็คือ Exploring the process towards corporate sustainability at a Thai เอส เอ็ม อี นะครับ โดยที่การศึกษาชิ้นนี้เป็นการศึกษาเชิงคุณเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ ซึ่งจะเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลในหลาย ๆ ด้านนะครับ เพื่อมาดูเพื่อมาศึกษาดูถึง เอส เอ็ม อี ที่ประกอบการอยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็จะดูว่า เอส เอ็ม อี ตัวบริษัทตัวอย่างนี้เนี่ย มีมีลักษณะวิธีคิดวิธีการดำเนินงานเนี่ยที่ match กับแนวคิด sufficiency thinking model นะครับ มากน้อยเพียงใดนะครับ จากการศึกษากับ บริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี กรณีศึกษาตัวนี้นะครับ ก็พบในเบื้องต้นว่า ลักษณะวิธีการดำเนินงาน วิธีการคิดของผู้นำและบุคลากรในองค์กร มีความ มีมีแนวทางที่สอดคล้องกับโมเดล sufficiency thinking ที่ เราใช้อ้างอิงนะครับ โดยที่มี ลักษณะ ลักษณะด้าน คุณธรรม มีความรู้ในในตัวปัจเจก มีความรู้ที่แชร์กันในองค์กร มีแนวคิดในการตัดสินใจในการทำงาน ซึ่งตั้งอยู่บน sufficiency mindset นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ observe หรือว่าสังเกตได้เห็นถึงแนวทางการนำของผู้บริหารนะครับ แล้วก็มีผลต่อ สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ มาดูในรายละเอียดกันนะครับในเรื่องนี้นะครับ ในการสรุป งานวิจัยอันนี้นะครับจะแบ่งเป็นสี่ตอนนะครับ ตอนแรกจะเป็น จะเป็นเรื่อง introduction แล้วก็ดู methodology ของวิธีการทำวิจัยอันนี้นะครับ ตอนที่สองและตอนที่สามจะเป็น finding นะครับ ตอนที่สี่สุดท้ายจะเป็นการสรุปนะครับครับ เริ่มกันเลยนะครับ เอ่อเริ่มเริ่มแรกเริ่มเนี่ยก็ขอขออธิบายคำว่า corporate sustainability ก่อนนะครับ corporate sustainability เนี่ยจะเป็นการดำเนินการขององค์กรนะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มต่างๆ โดยที่การดำเนินการเหล่านั้นขององค์กรเนี่ยไม่ได้ เอ่อเอ่อไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ compromise กับการที่เอ่อ เอ่อความต้องการที่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะถูกบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่า เขา ดำเนินการกิจการอะไรก็ตามขององค์กร เขาจะนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยว่ามีได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับ สำหรับในกรณีของประเทศไทยเอง Sufficiency Economy Philosophy หรือแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ เป็นแนวทางที่ ได้รับการตอบรับและได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการเรื่อง การพัฒนาอย่างยั่งยืนอยู่แล้วนะครับ ในระดับนานาชาตินั้น Sufficiency Economy Philosophy หรือ เอส อี พี ตัวนี้เนี่ย ก็ได้รับการยอมรับเป็นทฤษฎีพื้นฐานของ Corporate Sustainability นะครับ แต่ว่าก็ยังมี การวิจัยเชิงประจักษ์ ที่ไม่เยอะนะครับ สำหรับโดยเฉพาะโดยเฉพาะในองค์กรที่เป็น เอ่อ เอส เอ็ม อี นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการ เติมช่องว่าง research gap ของ sustainability research นะครับ โดยที่วัตถุประสงค์ของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือเพื่อที่จะศึกษาอย่างเป็น ระบบ ต่อ องค์กรธุรกิจ ที่ เขารับ ทฤษฎี เอส อี พี เนี่ยไปใช้นะครับในแล้วก็แล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาผลประกอบการขององค์กรเขา ก็ตัวนี้เราต้องการที่จะศึกษากรณีกรณีตัวอย่างจากองค์กรที่รับแนวคิด เอส อี พี อันนี้เพื่อที่จะ เอ่อเป็นแนวทางให้ องค์กรอื่นๆ ใช้เป็นแนวทาง เทียบเคียงนะครับเพื่อพัฒนาแนวทางวิธีคิดการดำเนินการต่อไปนะครับ การศึกษาที่ผ่านมาจะพบว่า มี วิธีการดำเนินธุรกิจซึ่งสอดคล้องกับโมเดล เอส อี พี เนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีผลต่อ performance ที่ อยู่อยู่ในลักษณะที่เป็น sustainable นะครับ ตัว finding ตัวนั้นเนี่ยเราก็ ทำให้เราเห็นได้ว่า ตัววิธีคิดวิธีปฏิบัติ ตัวนี้สามารถที่จะ predict หรือว่า ทำให้เราคาดการณ์การพัฒนา การปรับปรุงที่ดีขึ้นของ performance ขององค์กรได้ องค์กรที่ที่ที่ตอบรับ แนวคิดเรื่อง sustainability นะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นโดยสรุปก็คือ เอส อี พี เนี่ยเป็นตัวที่ endorse เป็นตัวที่ สนับสนุนแนวทางการทำวิทำทำดำเนินการธุรกิจในแนวทางที่นึกถึง sustainability ขององค์กรนะครับ แล้วก็ตามแนวโมเดลตัว เอส อี พี ตัวนี้เนี่ย เราจะมี element เราเราจะมี เราจะมี output ที่เรา output outcome ที่เราสนใจเนี่ยเป็น สี่ ด้านนะครับ เรียกว่า quadruple bottom line output นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางด้าน cultural นะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรม เกี่ยวกับสังคม social นะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เกี่ยวกับผลประกอบการหรือว่า economic output นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคาดการณ์สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่า ตัวนี้จะจะมีผลต่อ sustainability outcome ซึ่งจะเป็นผลต่อเนื่องจาก output เท่าเหล่านี้นะครับ ในด้านต่างๆ ทั้ง self reliance ทั้ง ภูมิคุ้มกันขององค์กร organizational immunity และก็ตัวการฟื้นตัวกลับมาได้อย่างต่อเนื่องของ organization นะครับ วิธีการดำเนินการของงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือจะเป็นการเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยคำถามปลายเปิด แล้วก็ มีการสัมภาษณ์ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ใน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 หลาย ๆ กลุ่มนะครับ ทั้ง ผู้ประกอบการนะครับ ผู้บริหารสูงสุดขององค์กร พนักงานในระดับในระดับผู้จัดการ พนักงานทั่วไปลูกค้า แล้วก็ ประชากรที่อาศัยอยู่รอบๆโรงโรงงานนี้นะครับ ก็ case case study ตัวนี้จะเป็นโรงงานที่ผลิตของเล่นของเล่นทำจากไม้ยางพารานะครับ วิธีการวิจัยตัวนี้ใช้ triangulation นะครับก็คือการสการการการ validate validate คำตอบของของหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ cross check กันนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวนี้มันมันมันสามารถช่วยเพิ่ม พัฒนาเพิ่มเติมเพิ่มพูนความ ความแน่นอนของคำตอบที่เราได้จากการเกิดการ finding ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็โปรดติดตามตอนต่อต่อไปได้ที่นี่เร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณครับ